สามสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าไม่รู้เลยนะ ขอห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะให้สสวราพรได้พบกับพี่น้องหน่อยครับได้เล่าเรื่องราวต่างๆเดี๋ยวท่านว่าก่อน
ครับ ครับครับอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งเป็นคำถามที่ผมจะถาม พี่สุนัยเป็นคำถามสุดท้ายก่อนที่จะ พี่น้องเราอยากจะถามอะไรนะครับ พี่สุนัยครับ พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะเขาตั้งมาหกสิบกว่าปีแล้ว ถ้าเปรียบเหมือนผู้หญิงก็ อายุหกสิบกว่าแล้ว ก็น่าจะอายุพอสมควรนะ อยากจะถามว่าที่เขาที่เขากล่าวหาพี่ว่าไปลักหลับ วันนั้นน่ะ อยากจะถามว่าพี่มีความรู้สึกยังไงถึงไปลักหลับเขา
ครับก็ยาก คือเรื่องในสภาเนี่ยครับเป็นเรื่องที่บางทีพี่น้องประชาชนอาจจะไม่เข้าใจ ท่านคงเห็นนะครับวันที่เราผ่านกฎหมายนิรโทษกรรม ผ่านตอนตีสี่กว่าๆถ้าพูดอย่างนี้ เดี๋ยวจะเกิด ถ่ายทอดออกทางทีวี
ครับ
พวกประชาธิปัตย์มันก็จะเอาคำพูดของผมเนี่ย
ครับ
ไปบิดเบือนกับประชาชนบอกว่าเห็นไหมมันจะเอากฎหมายนิรโทษกรรมออกมาอีกแล้ว
ครับ
บอกท่านก่อนนะครับไม่มีแล้วครับ ไม่มีกฎหมายนิรโทษกรรมอีกแล้วครับพี่น้อง
ครับ
โดยเฉพาะในช่วงระยะเวลาหนึ่งอาจจะพูดบอกว่าร้อยปีไม่มีไม่ใช่นะ
ครับ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดการรัฐประหารตั้งแต่สิบเก้ากันยา สี่เก้าจนถึงวันนี้ที่ฆ่ากันตาย นะครับที่ท่านเห็นในทีวีเนี่ยนะครับ จะไม่มีการนิรโทษกรรมแล้วขอให้ท่านเชื่อใจนะครับ แต่จะเล่าให้ท่านฟังว่าแล้วทำไมกฎหมายนิรโทษกรรมถึงออกมา พี่น้องครับ บ้านเราเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งเคยเกิดเรื่องนะครับ เปลี่ยนแปลงการปกครองมาแล้วแปดสิบปีเนี่ย มีกฎหมายนิรโทษกรรมที่ทำให้บ้านเมืองยุติเป็นระยะระยะแล้วก็เดินหน้ามานี่เกือบรู้สึกจะยี่สิบห้าฉบับแล้วครับ นะครับ ดังนั้นประสบการณ์ที่จะออกกฎหมายนิรโทษกรรมก็ดีจะออกกฎหมายปรองดองก็ดีเนี่ยคนไทยมีประสบการณ์มาแล้ว พรรคประชาธิปัตย์นี่มีประสบการณ์เยอะเหลือเกินครับ คนแรกๆที่พรรคประชาธิปัตย์จะต้องรู้ ไอ้ที่มันต่อต้านว่านิรโทษกรรมไม่ถูกเนี่ยนะ คนที่ออกกฎหมายนิรโทษกรรมคนแรกๆของ พรรคประชาธิปัตย์ก็รู้เลยคือพ่อของพรรคประชาธิปัตย์ครับ
ใช่ครับ
พ่อพรรคประชาธิปัตย์รู้จักนะ นายควงอภัยวงศ์ครับ ออกกฎหมายให้แก่การยึดอำนาจในปี เก้าสิบ ครับ เห็นไหม อีกคนนึงเป็นพ่อเหมือนกันครับอันนี้จะเป็นพ่อเลี้ยงหรือพ่อตัวไม่ทราบ และพรรคประชาธิปัตย์ก็สนับสนุนและยังเคารพกันจนถึงวันนี้ยังมีชีวิตอยู่ ออกเป็นพระราชบัญ ออกเป็นพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมให้แล้วนะ ว่า พลเอกเอ่อมนูญรูปขจรตอนนั้นสมัยนั้นจะเป็นมนูญรูปขจรนะครับ พันเอกมนูญรูปขจรตอนนั้น ทำการรัฐประหารและไม่สำเร็จ ในเหตุการณ์ตอนนั้นคงจำได้นะครับวิทยุกองพลหนึ่งก็ออกอากาศ พอออกอากาศก็ สั่งยิงเลยสิ พันเอกมนูญนี่สั่งยิงมีคนตายมีคนบาดเจ็บรุนแรงยิ่งกว่าวันเหตุการณ์เรื่องทักษิณอีกครับทักษิณไม่ได้สั่งรถถังไปยิงใครไม่ได้ไปฆ่าใครสักอย่างนึง ปรากฏว่าตอนนั้นคงจำได้นะครับตอนรัฐประหารปีเอ่อรู้สึกจะเป็น
สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่หรือยี่สิบหกนะนะเออนั่นแหละ
ยี่สิบสี่เมษาฮาวายสองสี่
นะครับเกิดขึ้นสองครั้งนะครับ พลเอก คนที่นิรโทษกรรมให้ ออกกฎหมายสองครั้งเลยครับ ออกวันแรกเป็นเป็นพระราชบัญญัติพึบออกเลย พอออกเสร็จเขียนไว้มาตราหนึ่งบอกว่า ยกเว้นโทษให้หมดเฉพาะคนที่มารายงานตัว ทหารที่มารายงานตัวนี่ ยกให้นะ แต่ไอ้คนที่ไม่รายงานตัวเนี่ยก็คือลูกป๋าทั้งหลายเนี่ยก็คือพันเอกมนุษย์นี่นะ
มนุกิจหนีดีประมาณ
หนีออกไปไอ้พวกไม่รายงานตัวนี่ไม่ยกโทษให้ แต่ไม่พอเจ็ดวันออกพระราชกำหนดอีกฉบับนึงครับ บอกว่าไอ้ที่ไม่รายงานตัวก็ยกให้ด้วยครับ ตอนนั้นใครเป็นรัฐบาลครับพรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลครับ ใครเป็นนายกนะครับพลเอกเปรมครับ ไม่เห็นมึงต่อต้านเลย
ครับ
เห็นไหมฮะ ท่านครับ ผมบอกท่านว่าเราอีกสองปีเราจะเข้าสู่ เอ อี ซี นะครับ
ครับ
ถ้าบ้านเมืองเรายังทะเลาะกันไม่เลิกเนี่ยเราจะเสียเปรียบเขามาก เพราะอะไรครับเพราะเส้นเขตแดนไม่มีแล้ว free trade หมดแล้วครับ ผลิตสินค้าที่ไหนส่งสินค้ามาขายได้ทั้งนั้น อันที่หนึ่งสอง วีซ่าก็จะขอแล้วครับสิบประเทศที่เราเรียกว่า เอ อี ซี ถ้าเรายังทะเลาะกันอยู่อย่างนี้อะไรจะเกิดขึ้นล่ะครับ ต่อไปก็ไม่มีใครมาลงทุนที่นี่เขาก็ไปตั้งอยู่ที่ลาว ลงทุนที่ลาวเสร็จแล้วส่งของเข้ามาขายไทยได้ เราก็แย่ดังนั้นการออกกฎหมายนิรโทษกรรมที่เป็นปัญหาอยู่ขณะนี้เนี่ย เห็นพ้องต้องกันหมดแล้วครับ บอกท่านนะ อะไรเป็นเรื่องเครื่องยืนยันล่ะ ฝ่ายค้านก็เห็นด้วย ฝ่ายค้านรู้ได้ยังไงเห็นด้วย ตอนตีสี่กว่าเนี่ย ถ้าเขาไม่เห็นด้วยเขาจะไปอยู่ทำไมล่ะครับถูกไหมครับพรรคร่วมรัฐบาลนี่เห็นด้วยอยู่แล้วพรรคชาติไทยนี่เห็นด้วยอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เขาก็อยู่แต่ว่าเห็นด้วยยังไงก็ตีสี่เขาก็หลับไปนอนแล้วพอแล้วเขาก็อยู่ลงคะแนนให้ พรรคภูมิใจไทยฝ่ายค้านตาชัยชิดชอบครับอายุแปดสิบสี่ แปดสิบห้าแล้วยังนั่งถ่างตาโหวตให้เลยครับ โหวตสุดท้ายให้ผ่านนี่นะตาชัยยังโหวตให้ครับ
ครับ
แสดงว่าอะไรอ่ะ เห็นพ้องกันหมดแล้ว แล้วผมบอกท่านเลยนะทหารเขาก็เห็นด้วยครับ ทำไมเห็นด้วยจะได้จบที่บ้านเมือง
ครับ
อภัยกันเนาะลืมกันบางส่วนเจ็บปวดต้องยอมเจ็บปวดก็ลืมกันไป
ครับ
แล้วก็เดินไปข้างหน้าเหมือนอย่างที่บ้านนี้เมืองนี้เคยมีมา
ครับ
และผมจะบอกให้ท่านทราบและทำไมต้องออกจบตีสี่
นั่น
ทำไมไม่เอาอีกวันหนึ่ง วันพฤหัสที่ไม่จบก็ไปอีกวันสิเพราะว่า ประชาธิปัตย์ไปโกหกบ้านเมืองทั่วไปหมดบอกว่ามันรีบมันจะไปรีบยังไงล่ะครับ ข้อเท็จจริงเนี่ยเราไปพูดอีกวันหนึ่งก็ได้แต่วันนั้นประชาธิปัตย์มันตั้งท่าเรียบร้อยแล้วครับมันเตรียมไม้หน้าสามมาฟาดพวกผมแล้ว
ครับ
มันไปชุมนุมที่สามเสนไงครับ แล้วมันก็ตั้งท่าไว้ว่าจะเผด็จศึกเราทันที
ครับ
พอมึงออกกฎหมายปั๊บ
ครับ
วันศุกร์ วันพฤหัสมันเตรียมพร้อมหมดแล้วครับอุ่นเครื่อง
ครับ
กะว่าวันศุกร์กูจะมาล่อมึง เราก็มีประสบการณ์มาแล้วครับตอนที่พันธมิตรมาล้อมสภานั่นนะ ท่านครับคืนวันที่ออกกฎหมายที่ท่านว่าผมไม่รักหลักประชาธิปัตย์นี่นะ
ครับ
เดี๋ยวใครไม่รู้ว่าอายุหกสิบมันน่ารักหลักที่ไหนนะ ปรากฏว่าบรรยากาศในสภาเนี่ยครับเหมือนวันที่เจ็ดตุลาคมสองห้าห้าหนึ่งที่ฆ่ากันตายที่ล้อมสภานะครับที่พันธมิตรมันมาล้อมสภาเนี่ยเหมือนกันไม่มีผิดครับ
เจ็ดเจ็ดตุลา
เหมือนว่า เจ็ดตุลา ปีห้าหนึ่งที่พันธมิตรมาล้อมสภาจำได้ไหมครับไอ้ผมได้จำแม่นท่านอาจจะจำไม่แม่นเพราะผมปีนกำแพงหนีอยู่ แต่ตอนนี้ท่านท่านไปสภาจะเห็นนะครับเขาทำบันไดปีนหนีเป็นทางการเรียบร้อยแล้วครับสมัยนั้นไม่มีครับต้องเอาไม้กระบอกพาดปีนกันครับ ปรากฏบรรยากาศเหมือนกันทุกอย่างหนึ่ง เอเชียอัพไอ เอ เอส ที วี ถ่ายทอดสด
ครับ
การ ด่ารัฐบาลในสภา
ครับ
เมื่อปีห้าหนึ่ง เมื่อเมื่อเมื่อครั้งสุดท้ายเนี่ยเหมือนกันนะถ่ายทอดสดโดย เอ เอส ที วี ที่สามเสน พรรคประชาธิปัตย์นั่งดูแต่ทีวีเชียร์กันลืมลืมลืมหมด
ครับ
เหมือนกันอีกครับ แล้วมันก็เตรียมมาล้อมเนี่ยฮะ มันจะเตรียมมาล้อมวันศุกร์ ไอ้เราก็ประเมินสถานการณ์แล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวฆ่ากันตายอีกแน่เว้ย แต่กฎหมายมันเดินแล้วทุกฝ่ายเห็นตรงกันแล้วนะครับว่าควรจะจบมีแต่ประชาธิปัตย์
ครับ
ปรากฏว่าเราก็เลยบอกเอายังไงดีอะคืนนี้บอกเอาให้จบเลยครับ เอาให้จบ มันถึงได้จบคืนนั้นเลย เพราะถ้าไม่จบไปจบเอาวันศุกร์ตีกันแล้วครับ ดังนั้นเมื่อจบไปแล้ว พอตื่นเช้ามาวันศุกร์ประชาธิปัตย์มึนเลยเว้ยแล้วจะทำไงต่อ สามเสนบอกว่าพี่น้องสามเสนชื่อนี้เหมาะมากสถานีรถไฟนี่สามเสนคือสามแสนนี่ผมเล่าให้ท่านฟังตรงนี้ก่อน
ครับครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวเนื้อความเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังต่อไปว่าอะไรมันเกิดขึ้นและทำไมต้องถอยเพราะอะไรยังไง
ครับ
เดี๋ยวจะบอกท่านต่อไปครับ
ครับพี่น้องครับแสดงว่าพี่ผมเนี่ย ไม่ได้รักหลับแน่นอน แม่อายุหกสิบกว่าไปรักหลับก็ไม่ไหวนะ มีแต่จะมาจ้างเรานะพี่นะ พี่น้องเรามีอะไรจะถามท่านสุรชัยกับท่านสุนัยไหมครับ
ผมขอเพิ่มนิดนะฮะ
ครับครับ
เมษาฮาวายเนี่ย นะครับวันนั้นนอกจากยิงเสาอากาศวิทยุคนหนึ่งแล้วนักข่าวออสเตรเลียก็ตายไปคนหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่าเนี่ยโทษกรรมไม่ให้พวกเผาแม่พวกอะไรเนี่ยไม่ใช่หรอกครับและการเมืองมันต้องจบลงด้วยการเมืองครับ สุดท้ายมันจะจบได้ก็นิรโทษกรรมถ้าไม่จบลงด้วยนิรโทษกรรม หมายว่าทั้งแดงทั้งเหลืองทั้งอภิสิทธิ์สุเทพติดคุกหมดนะครับ คดีเล็กน้อยเนี่ยผมเนี่ยคดีไม่ใช่มากคดีแค่คำพูดนะ ยังติดคุกและไอ้ฆ่าคนตายเป็นร้อยบาดเจ็บสองร้อย ถ้าอย่างนี้ไม่ติดคุกนะผมว่าประเทศไทยไม่ต้องมีศาลไม่ต้องมีคุกกันแล้วเลยครับ
แต่ผมยืนยันนะครับ
ฮะ
ว่าคุณอภิสิทธิ์สุเทพไม่ติดคุกครับ ไม่ใช่กฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ คนไทยตีกันก่อนนะเกิดสงครามกลางเมืองก่อน แต่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปอย่างมีเหตุมีผลให้ท่านฟังเท่านั้นเองนะครับ
ครับคือปัญหาเนี่ยที่นิรโทษกรรมสุดซอยไม่ผ่านเนี่ย ฝ่ายเสื้อแดงเนี่ยความคิดเห็นของเขาเขาไม่ได้ต่อต้านนิรโทษกรรมสุดซอยเพราะสุดท้ายมันต้องเรียนแต่เขาไม่เห็นด้วยเรื่องเวลาที่เหมาะสม เขาบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุมาตั้งแต่ปีห้าศูนย์ ห้าหนึ่งเนี่ยพันธมิตรยึดสนามบินปีห้าหนึ่งนะครับท่านสุนัย แล้วก็อภิสิทธิ์เนี่ยความผิดถึงขั้นฆ่าให้คนตายตั้งเก้าสิบกว่าศพบาดเจ็บ สองพัน กว่าแต่คนเสื้อแดงเนี่ยทำผิดหลังจากนั้น ปีห้าสามคดีเล็กๆน้อยๆนะ ติดคุกจนเดี๋ยวนี้ยังไม่ได้ออกแต่ไอ้พวกโน้นยังไม่ได้เข้าคุก แล้วปรากฏว่าคุณอภิสิทธิ์ก็ยังลอยหน้าลอยตาบอกว่าตัวเองไม่ผิดถามว่าถ้าคนตายเก้าสิบกว่าคนบาดเจ็บ สองพัน นี่ถ้าไม่ผิดแล้วตายเองอย่างนั้นหรือเขาก็ถามตรงนี้ดังนั้นเขาบอกว่าวันนี้ถ้าศาลเนี่ยทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมอย่างไม่ลำเอียงไม่สองมาตรฐานนะครับพิจารณาคดีให้เหมือนกันถ้าเสื้อแดงไม่ให้ประกันตัวเสื้อเหลืองก็ต้องไม่ให้ประกันตัวเร่งคดีเสื้อเหลืองคดีอภิสิทธิ์คดีถ้าทั้ง สามฝ่ายเสื้อแดงก็อยู่ในคุกเสื้อเหลืองก็อยู่ในคุกอภิสิทธิ์กับสุเทพก็อยู่ในคุกรับรองไม่มีใครละครับที่จะค้านเนี่ยโทษกรรมเสื้อแดงไม่ค้าน แต่เสื้อแดงบอกถ้าออกสุดซอยตอนนี้นะ ให้ท่านทักษิณพ้นเสื้อแดงพ้นแต่ไอ้เสื้อเหลืองไม่พ้นอภิสิทธิ์ไม่พ้นเขาเอาอะ ส่วนไอ้เสื้อเหลืองกับฝ่ายโน้นบอกว่าถ้าสุดซอยนะ อภิสิทธิ์พ้นสุเทพพ้นเสื้อเหลืองพ้น ทักษิณไม่พ้นเสื้อแดงไม่พ้นเขาเอาตกลงเอาไอ้ที่ตัวเองได้เปรียบนะมันก็ตกลงกันไม่ได้ครับตรงนี้แต่สำหรับผมเองเนี่ยผมมองว่าที่ท่านบอกว่าตีสี่วันนั้นประชาธิปัตย์ก็เอาใครก็เอาและตอนหลังไม่เอาเนี่ยมันน่าจะมีอะไรเลยกว่านั้นหรือเปล่า มันมีรายการคุณขอมาหรือเปล่าล่ะครับ
เดี๋ยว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 
ตรงนั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์
เอาไว้สามสิบ
พอ
พี่น้องเรา
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไง
พี่น้องเรามีใครจะถามอะไรไหมครับ
มีไหมครับ
ไม่มีนะฮะ
ไม่มีนะครับ
เอาผมผมอย่างนี้ฮะพอดีเรามีแขก พิเศษของเรา พวกเราช่วยตบมือต้อนรับสสนครสวรรค์พรรคเพื่อไทยท่านทายาทครับ
ทายาทกับท่าน ครับไม่นะครับ ทีนี้เพื่อให้ตรงนี้มันหมดสิ้นกระแสความนิดหนึ่ง นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าสู่รายละเอียดเราจะมาชี้แจงในแต่ละมุมท่านสสทายาทก็นั่งอยู่ด้วยกันตีสี่เหมือนกันครับ ดังนั้นถ้าสุนัยรักหลับ ทายาทน่าจะรักหลับได้ดีกว่าเพราะ สาวประชาธิปัตย์ก็หกสิบสุนัยก็หกสิบแล้วแต่ทายาทก็สี่สิบนี่ก็น่าจะดีกว่าเดี๋ยวท่านจะได้ดูฟังนะที่ พี่วราพรก็นั่งอยู่ด้วยกันครับ ท่านจะได้เห็นหลายมุม มุมอย่างนี้ไม่ค่อยมีนะครับในเวทีเสื้อแดงก็ไม่มีแต่นี่เป็นเวทีเฉพาะนครสวรรค์ ผมบอกให้นะครับว่าประชาธิปัตย์เนี่ย มันเอาเปรียบเขามาก มันอยากจะหลุดเหมือนกันครับ แต่มันกะว่าจังหวะนี้ทำลายก่อนครับ แล้วมันไม่รู้ว่าสิ่งที่มันทำลายเนี่ยไม่ใช่พรรคเพื่อไทยนะ ไม่ใช่ทหารนะ แต่มันกำลังทำลายประเทศครับ จากการที่มันขัดขวางอ่ะถ้ามึงทำลายประเทศมึงรอดยังไงมันก็กะว่าพอทำลายประเทศเรียบร้อยแล้วมันได้เป็นรัฐบาล ซากปรักหักพังมันก็ขึ้นมาเป็นรัฐบาล แล้ว มันก็จะหลุดจากผู้ต้องหาโดยใช้อำนาจรัฐเนี่ยไปเคลียร์ตัวมันเจ้าเดียวครับ แต่ว่ามันไม่สนใจนะครับว่าประเทศพังทลายยังไงนะ ผมจะบอกกับท่านในเวลาช่วงอีกเวลาหนึ่งที่ขึ้นมาเดี่ยวไมโครโฟนแต่ละคนว่าเพราะอะไรยังไงนะครับ
อย่างนั้น เวทีตรงนี้ยุติแค่นี้ก่อน
ครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวถัดไปเราจะขอเชิญท่านสสของเรา นะครับขึ้นมาพูดกับพี่น้องแล้วก็หลังจากพูดเสร็จแล้วก็จะพบกับท่านดร.สุนัย แล้วก็ปิดท้ายด้วยเอาแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอาจารย์นะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ให้ขยันอีกสิบเปอร์เซ็นต์
ขอ
เอาละครับในช่วงนี้ปรบมือให้กับ
ขอ
ครับ
วิทยากรสามท่านบนเวทีแห่งนี้ก่อนครับพี่น้องครับแล้วอีก